สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail จะเป็นคอวีแต่งระบายค่ะ มีกระดุมด้านหน้าตกแต่งนะคะ ส่วนเม็ดแรกสามารถถอดได้ทำให้สวมใส่ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนแขนความยาวประมาณข้อศอกนะคะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายข้อศอกนะคะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ให้สวมใส่ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนแขนความยาวประมาณข้อศอกนะคะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีหลาก